มินิ
มินิ
ครับ
ขนาดลูกเล็กว่า
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
หอมหวานครับ
พี่ยาจับแยกกันถึงตามมาเลยอ่ะ
ใครอ่ะ
นี่ไง
ซื้อน้ำมาซื้อ
อ๋อมาซื้อน้ำเนี่ยจับแยกกันแล้ว
พี่ยาจับแยกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เฮ้ยอร่อย
พวงสวรรค์ มาดาผมถูกบอกว่าลูกเล็กเนี่ยพอ
พรสวรรค์
อร่อยองุ่นอร่อย ติดใจเอาอีก
อร่อย
ต้องตามมาทำงานต้องมาทำงานเดี๋ยว
อันนี้ถูกด้วย
อร่อยหวาน
มันถูกลงแล้วก็ถูก
กล่องอะไร
60 บาท
2 กล่อง 100ครับ
2 กล่อง 100
เฮ้ยถูก
ของมาถูกแล้วก็ถูกพี่ยา
ถูกมากเลย60 บาทเอง
2 กล่อง 100
นี่ถูกมากเลยแกะให้ดูหน่อย60 บาท60 บาท
ร้านโคกวุ้นนะครับอยู่
มาเลยคนกินเจมาเลย
ย้ายขึ้หน้าโกดังนะครับ
กล่องละ60 บาทเองน่า
มินิ
หวานหวานหวาน
หวานจัดเลย
เนี่ยเจนะน่าจะขายดีนะ เริ่มมา ไปโซยกลางก่อนไหม อยู่หน้าโรงงานอยู่ทางเข้าไปหาน้ำพริกอันนี้นะ
กินให้อิ่มก่อนเข้าไป
อันนี้ร้านของแห้งร้านปลาหมึกแห้ง ร้านของแห้ง มีกุ้งแห้งด้วยนะ มีกุ้งแห้งมีอะไรต่ออะไร
ข้าวหมูมาครับคุณข้าว
คนเริ่มมาแล้วพี่เอกคนเริ่มมาแล้ว นี่มียกถุงเลยนะคนไหนอยากยกถุงก็มายกไปเลยยกไปกรอกขาย ไปกรอกขายกันเองได้นะยกถุงก็มีนะ ร้านนี้อยู่นี่
มาครับแคบหมู
เฮ้ยดีว่ะอยู่นะ
เสาร์อาทิตย์ก็ต้องมีเพราะเสาร์อาทิตย์6ลูกค้าจะมา
ตรงนี้ดี
อันนี้เต้าสอ
เต้าซ้อ
เอาซ้อเหรอ
เต้าซ้ออยู่ตรงนี้ดีแล้วเย็นดีไม่ร้อนอยู่นู้นร้อนเนาะ เฮ้ยตรงนี้เย็นดีอ่ะ
เย็น
ตรงนี้เย็นมากเอาไอ้เนี่ยขึ้นเยอะๆดิ
โอ้โหเป็นดู ผมตักข้าวแกง10 บาท
ทำไม
ยังเยอะอ่ะ
แล้วข้าวตักไม่อั้นด้วย
ใช่
ข้าวตักเอง
ผมเห็นแล้วผมยังตกใจเลยเนี่ย
เมื่อกี้กิน40 บาทจุกเลย
เขาบอกว่าพี่ขายข้าวแกง10 บาทแล้วแม่ค้าจะอยู่ได้เหรอถามว่าแม่ค้าน่ะกินที่โรงงานเราอ่ะเขาอิ่มไง เช้ามาเขาไม่มีข้าวกินเราก็
แม่ค้าเรานี่น่าจะกิน
เรา
กิน
พี่ยาขาย
ถ้วยหนึ่งเราไปโปะเป็นข้าวอ่ะเกินจานนึงที่เขาขาย40-50 บาท
ใช่ เราขายแต่เช้าไงพอเที่ยงเราก็หมดแล้ว
ทำไว้รองรับแม่ค้านี่ครับ
ใช่รองรับแม่ค้านี่แหละ
ครับเดี๋ยวหมดแล้ว
เดี๋ยวผมรอลูกค้า
มีจำนวนจำกัด
ไปไหม พิตาชิโอมีแมคคาเดเมียมีแอลมอนด์มีแคบหมูมีกุนเชียงมีโอ้โหเต็มเลย สินค้าเราแน่นมากเลยตอนนี้แน่นมาก นี่พิตาชิโอเม็ดเบลเลอร์เลยดูดิ นี่พิตาชิโอ100 เดียว พิตาชิโอ ไป เปิดเพลงได้ป่ะ นี่
แล้วก็มี
อันนี้ก๋วยเตี๋ยว20 บาท
เดี๋ยวดูล่า อันนี้คือตัวน้ำพริกพี่ยา
ใช่จุดชิมน้ำพริกอันนี้จุดชิมน้ำพริกก่อนนะ
อันนี้คือจุดนี้เคยให้ลูกค้าชิมก่อน
ใช่จุดชิมน้ำพริกก่อน
ตัดสินใจก่อนว่าจะชอบรสไหน
ใช่ใช่อันนี้จุดชิมน้ำพริก
น้ำพริกพี่ยาเนี่ยคือชุดเนี้ยปรับปรุงหมดรสชาติหมดแล้วใช่ไหม
ปรับทุกรสชาติเลย
อะไรที่ว่าบอกไม่อร่อยที่พี่ยามาชิม
เดี๋ยววันที่9พี่ยาจะไปเมืองจีน
ไปเมืองจีนด้วย
ใช่
อ๋อนี่คือเอา
พี่ยาจะไปเอง
อ๋อ
ไป
ออกตลาด
ไม่ใช่ไปออกบูธที่เมืองจีน
ออก
อันเนี้ย พี่ยาจะไปวันที่9เนี่ย
ไปมาแล้วกินก่อน
แล้วก็มีเป็นกระปุก กระปุกใหญ่กระปุกเล็ก
กระปุกที่ว่าบอกพี่ยาว่าจัดโปร20 บาทนั่นคือกระปุกอะไรครับ
นี่ไงกระปุกจัดโปรต้องมาวันอังคารพุธพฤหัสนะลูก
อ๋อเป็นโปรกระปุกนี้
เนี่ยอันเนี้ยถ้า แต่ถ้ามาวันอังคารพุธพฤหัส20หมดทั้งแถบ
อ๋อนั่นคือของพ่อค้าแม่ค้า
ใช่
เน้นพ่อค้าแม่ค้า
เนี่ยถ้าสมมติว่ามาวันอังคารพุธพฤหัส3 วันเนี่ยพี่ยาจะจัดโปรอยู่ที่20 บาท กระปุกละ20
อย่างนี้คือแพ็กเกจใหม่หมดเลยเหรอครับ
ใช่แพ็กเกจใหม่หมดเลย เนี่ยอันเนี้ยแพ็กเกจใหม่หมดเลยนะ
น้ำพริกพี่ยานี่เก็บได้กี่วันนะครับ
มี3 เดือนมี6 เดือน
ให้ดูตรงไหนครับพี่ยา
ดูที่ตูดไง
ที่ตูด
นี่ไงตูดมันมีอยู่ตรงนี้
อ๋อ
นี่วันหมดอายุดูที่ตูดนะ
ครับ ตูด
อยู่ที่ก้นมันอ่ะ มา
ครับ
เอาไปขายเหรอ
ผมพอดีผมมาขายผ้าแล้วพอดีจะเอาน้ำพริกไปขายที่บ้านด้วยครับ
อ๋อดีดี
มาขายผ้าแล้วหาได้ขับไปบ้านด้วย
มาขายผ้าแล้วมา
ครับ แล้วก็จะมาซื้อน้ำพริกไปด้วยครับเพราะว่าผม
แล้วก็มาซื้อน้ำพริกไปขายที่บ้านด้วย
ครับเพราะว่าผมเอาของพี่ยาไปขายอยู่แล้ว
ได้ได้
พี่ก็เคยขายของยาอยู่แล้ว
ขายอยู่แล้วที่บ้านขายอยู่แล้วครับพอดีเอาเสื้อผ้า
แล้วเคยมาเนี่ยเพื่อที่มาหาค่าน้ำมันด้วยเลย
ใช่ใช่
ไม่เสียเที่ยวไม่เสียเที่ยว
มาขายของแล้วตอนเย็นกลับไปเอาน้ำพริกไปขาย นี่นะ คือเชลเนี้ยวันอังคารพุธพฤหัสจะ20 บาทหมดเลย
ไซส์เป็นไซส์กี่กรัมอ่ะพี่ยา
คนมาวันธรรมดาเยอะเดี๋ยวนี้
เป็นไซส์กี่กรัมอ่ะ
อันนี้70 กรัม
อ๋อ70 กรัม
อันนี้100 กรัมถ้าเปียกๆก็100 กรัม
ครับ700 กรัม
ถ้าแห้งๆ
ให้ดูน้ำหนักนะครับให้ทุกคนดูน้ำหนักนะไม่ต้องดูปริมาณข้างในกล่องกระปุกนะครับ
ดูน้ำหนักดูน้ำหนัก
ไปใช้น้ำหนัก เพราะว่ามาตรฐานอย.ก็จะมีน้ำหนักบอกมีวันเดือนปีวันหมดอายุบอก
ใช่มันต้องมีน้ำหนัก สวยป่ะเนาะสวยเนาะ
พอไปเรียนอะไรเยอะแล้วสวยนะ
แล้วเราจะไปขายที่เวียดนามแล้วด้วย
มีเวียดนามมีจีนที่กำลังจะไป
จีนกับเวียดนาม
อืม งั้นเราต้องตามไปเวียดนาม
ไปถ่ายแม่ค้า
คุณแม่บอกว่าคุณแม่บอก3 วันแรกก็กินหมดแล้วไม่ต้องรอ3 เดือน
ป่านนี้ลูกค้ามาเต็มแล้วไป
กินเป็น
อันนี้เป็นโลเป็นโล นี่เป็นกิโลนะ เป็นกิโลนะเป็นกิโล
อันนี้เครื่องอะไรครับเนี่ย
แล้วเนี่ยมันจะได้เย็น
ซีลสุญญากาศ
ฮะ ไฟตก
โอ้
อ๋อ เริ่มมา เส้นขนมจีน20 บาท น้ำปลาปลาขึ้นเยอะๆปลาน่ะ ไปไลฟ์แถวกลาง
ใช่เหรอครับแล้วก็ นี่ คุณเกียร์นี่นะผมนะ
มีหมด
แคบหมูทอดกรอบแล้วก็มีนะครับ
แคบหมูนะครับกุนเชียงก็มีนะครับ
กับปูกับปี้
หมูแผ่นหมูสวรรค์หมูฝอยกับปลีก สินค้ามากมายนะครับ ลองเข้ามาเลือกชมแล้วก็ เลือกซื้อสินค้ากันได้นะครับ
เต้น บ่ายสองพี่อาจะจัดโปรเหมือนวันนั้นอ่ะ บ่ายสองนะ บ่ายสองอ่ะ
นี่อะไรครับน้ำยานี่
หน้าโกดังนะครับจะเป็น
อันนี้ขายดีนะเนี่ยผมเห็นลูกค้ามาซื้อกันทีแบบเป็นคันรถเลย
น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาซักผ้า
เฮ้ยหมูยอทำไมเอาไป
น้ำยาถูพื้นนะครับ
ใครจะมอง เอ๊ะเขามองไม่เห็น ฮะ เขามองไม่เห็นแล้วน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ
ขยับเดินหน้าหน่อยได้ไหม
เออเดินหน้ามาดิไม่มันอยู่เสมอกับร้านเนี่ย ขยับเดินหน้ามาเขาจะได้ นี่ คนเริ่มมาแล้ว
ผสม แต่ง
บาท
ใช่
ไป20
ปลาช่อนกับปลากาย20 บาทเป็น
พอหมกปลาช่อนกับปลากาย